สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิว กลับมาอีกแล้วนะครับผมเย่สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่เลยจ้านะครับผมกับงาน Star Wars นะครับ อ่า อะไรนะชื่องานว่า Vintage Collection นี่นะครับกับ อะไรนะกับตอนที่ชื่อว่า Obi-Wan Kenobi นะครับในซีรีส์เขานะเพื่อนๆนะนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว Darth Vader นี่โอ้โหตัวนี้นะครับสวยมากนะเพื่อนๆนะนะครับผมกับงาน Vintage Collection ตัวนี้ อันนี้คือตัว Darth Vader อ่าน่าจะเป็นตัวล่าสุดเลยนะนะครับโอ้โหมันทำมาหลายเวอร์มากนะเจ้าเจ้า Darth Vader นะเพื่อนๆนะรู้สึกว่ามันจะมีทุก อ่า ทุกแบบเลยมั้ง Darth Vader มันมีทุกรุ่นเลยนะมันเยอะมากนะสำหรับตัว Darth Vader เนี่ยเพื่อนๆนะ Darth Vader ที่เท่าที่คุณมนสังเกตมานะครับน่าจะเป็นตัวที่ มีความสมส่วนแล้วก็สวยที่สุดแล้วในณขณะนี้นะครับในณขณะนี้ที่เป็นงานในสเกลหนึ่งต่อสิบแปด หรือเนี่ย สามจุดเจ็ดห้า นิ้วเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวที่สเกลที่ดีที่สุดแล้วในขณะนี้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าในอนาคตมันจะสวยไปกว่านี้อีกขนาดไหนนะนะครับผมเพราะผมเองก็เคยมีไอ้เจ้า สามจุดเจ็ดห้า นิ้วเนี่ยนะครับในสเกลหนึ่งต่อสิบแปดมีอยู่แล้วเคยเล่นแล้วแต่ตัวนั้นผมรู้สึกว่าบางอย่างมันเป็นยางเยอะไปหน่อยนะครับในส่วนที่เป็นผ้ามันมันน้อยไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มันก็ตัวนั้นมันก็สวยแล้วนะแต่ว่าตัวนั้นผมรู้สึกว่าเออผม ผมไม่ผมไม่ค่อยอินแล้วนะครับพอมาเจอตัวนี้รู้สึกว่าโอ้โหตัวนี้มันสวยกว่าดีกว่าก็เลยขายตัวนั้นทิ้งไปเลย <laughs> นะครับก็เลยมาจัดตัวนี้แทนแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดด้วยในซีรีส์ของ Obi-Wan แล้วก็ผมเองก็ได้ดูซีรีส์อันนี้ด้วยพอดูแล้วมันรู้สึกอินนะครับก็เลยว่าโอ้โห Darth Vader ตัวนี้เท่มากแต่จริงๆสองตัวถ้าเอามาเทียบกันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเยอะอยู่นะสำหรับไอ้ ไอ้ Darth Vader เนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวที่แล้วที่ผมเคยรีวิวนะนะครับโอเคเพื่อนๆอันนี้คุณมนได้มาเป็นมือหนึ่งเลยนะนะครับจากร้านพี่วินนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่วินด้วยนะครับในราคาที่น่ารักมากนะครับ ราคาประมาณเจ็ดร้อยนิดๆนะครับแล้วก็รวมส่งแล้วก็ประมาณตกก็แปดร้อยหน่อยๆประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจยังไงก็ลองทักพี่วินไปเนาะว่าพี่เขายังมีของอยู่หรือเปล่านะครับกับ Star Wars อ่า Obi-Wan Kenobi นะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆเรามา unbox เลยนะครับครูมวลอยากจะได้แล้วว่าด้านไหนนะครับ Darth Vader จะเฟี้ยวเงาะ กระดอแมวขนาดไหนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยจ้าเดี๋ยวขออนุญาตไป unbox แป๊บนึงเพื่อนๆนะ ชวิง มาแล้ว ตัวเท่านี้เอง <laughs> นะครับตัวกระเปียกเดียวนี่เพื่อนตัวเล็กแค่นี้เองนะครับ สามจุดเจ็ดห้า นิ้วโอ้โหเท่าที่มองนี่ detail นี่ดีงั้นนะ นะครับเนี่ยเฟี้ยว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 โอ้ยสวยสวยเนี่ยก็ท่าดีเหมือนกันนะเพื่อนๆนะแจ๋วเลยนะครับเออหือบางคนเจอแสงเจอไฟนี่ก็สวยดีเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวกูมนขออนุญาตนะครับเอาน้องออกมาก่อนเนาะสักครู่นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวกลับมาครับเฮ้ยดาร์ธเวเดอร์ไป มาแล้วครับเพื่อนๆเป็นยังไงแล้วนะครับกับงาน Star Wars Vintage Collection นะครับผมกับ Darth Vader นะครับในตัวใหม่ล่าสุดของงานรุ่นนี้เลยนะเพื่อนๆนะสเกลคือ สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะเพื่อนๆหรือว่า หนึ่งต่อสิบแปด นะครับสเกลมันเล็กมากเห็นไหมตัวกระจิตหนึ่งเองนะครับผมแต่เพื่อนๆดูความงามตรงนี้อื้อหือเป็นไงเพื่อน ตั้งแต่หัวจดเท้าความงามมันสวยจริงๆและตัวนี้ผมเลยต้องเอาฉากไดโอมาเล่นด้วยนิดนึงนะครับเพื่อให้มันมีเรื่องราวนิดนึงนะเพื่อนๆนะเวลาถ่ายรีวิวมันก็จะได้สวยๆนะครับเรื่องราวมันจะได้เข้าเข้าท่าเข้าทางมากขึ้นคือเป็นไงเพื่อนๆ โอ้โหตัวนี้ครูมวลนำเสนอมาป้ายยาเพื่อนๆเลยนะครับเพราะว่ามันสวยแล้วก็งามจริงๆ คือถ้าเพื่อนๆดูจากมุมนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าสเกลนะครับสวยมากระหว่าง Darth Vader ตัวนี้นะเพื่อนๆนะคือเมื่อตัวที่แล้วเนี่ยมันมันยังไม่สวยเท่าตัวนี้นะผมว่าตัวนี้มีมี detail ที่ดีกว่าเดิมมากนะครับการขยับก็อิสระมากขึ้นเพราะว่าพอมันเป็นผ้านะครับมันมีผ้าในตัวนี้เป็นไอ้ตรงสะโพกเนี่ยมันก็จะขยับง่ายเวลาอ้าขาอะไรเงี้ยขยับขาอะไรเงี้ยมันก็จะเล่นง่ายขึ้นส่วนผ้าด้านหลังเพื่อนๆอยากจะบอกว่ามันไม่ป่องทุกทีเนี่ยนะครับไองาน Star Wars Vintage Collection เนี่ยปกติแล้วนะเพื่อนผ้าเนี่ยนะครับมันจะชอบแบบป่องๆฟูๆนะครับแต่ตัวเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันทิ้งตัวได้โอเคเลยนะทั้งผืนอ่าด้านด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับมันโอเคนะครับผมแล้วก็ detail งานปั้นของ Star Wars Vintage Collection เนี่ยเขา very good อยู่แล้วนะครับผมเป็น detail ที่แบบดีมากนะครับสเกลมันตัวกระจึ๋งหนึ่งนะครับแต่ว่า detail มันดีมากๆแล้วยิ่งตัวนี้ Darth Vader ผมมองว่าเขาทำหน้าออกมาได้ดีมากๆนะเรื่องของสีเรื่องของที่จัดเลยสำหรับตัวนี้นะครับคุณมวลเชียร์เพื่อนๆเลยนะสำหรับใครที่อยากจะมีแบบ Darth Vader สเกลเล็กๆเอาไว้เล่นแล้วไว้เอาไว้ตั้งหน้าคอมหรือว่าเอาไว้เล่นกับไดโอแบบนี้นะครับสักตัวหนึ่งผมเชียร์ตัวนี้นะครับกับงาน Vintage Collection Star Wars นะเพื่อนๆนะในเวอร์ชัน Darth Vader รุ่นใหม่นะครับจะเป็น Darth Vader ในซีรีส์ของ อะไรนะ Obi-Wan นะครับผมตัวนี้สวยตัวก่อนอันนี้นะครับมันก็สวยผมว่าตัวตัวตัวที่แล้วสวยแล้วนะครับผมว่าตัวนี้แม่ง work กว่าเยอะมากนะครับโอ้ยตัวนี้นำภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับแล้วยิ่งเอาเล่นกับฐานไดโอแบบนี้เพื่อนดูสิโอ้โหแจ๋วเลยเพื่อนๆจะเห็นว่าผมจะมีหัว Stormtrooper เยอะเลยนะนะครับผมอันนี้มันไม่ได้เป็นหัว Stormtrooper ที่ผมซื้อของไองานรุ่นนี้มานะมันคืออันนี้เพื่อนๆมันคือมันคือหัวเลโก้จีนอะ เนี่ยมันคือหัวเลโก้จีนนะครับผมตัวอ่าหัวอ่ามันขายเป็นตัวเนาะหัวหัวเลโก้จีนไอตัวเลโก้ Star Wars นะครับมันตกอันละยี่สิบห้าบาทนะครับแล้วผมก็เอามาแค่หัวทิ้งตัวหมดเลยนะครับแล้วก็เอามาปัดปัดสีนะครับเอามาปัดปัดสีเล่นหน่อยนึงให้มันดูแบบมี feel แบบนี้แค่นี้ก็ฟินแหละนะครับเนี่ยไอ้พวกนี้เราเอามาตกแต่งเป็นฉาก diorama แบบนี้เฟี้ยวๆได้เยอะมากนะครับเอามาเล่นได้เยอะเลยนะครับส่วนตัว Darth Vader เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงตัวแป๊บหนึ่งนะครับภูมิมันก็โม้อะไรไปจะเลอะเทอะไปกันใหญ่นะครับส่วนตัว Darth Vader นั้นเพื่อนๆนะ เนี่ยนะครับ การขยงการขยับมันดีนะครับแล้วก็ detail ต่างๆมันสวยเนี่ยเพียงแค่ยืนแค่เนี้ยแค่ยืนเฉยๆเนี่ยอือหือมันก็เท่จะขี้แตกตายอยู่แล้วเพื่อนๆดูสิเห็นไหมครับแค่เนี้ยมันก็หล่อแบบอือหือหล่อเกินพนุ่มนะครับผมเนี่ยแค่นี้มันก็หล่อแบบสุดๆแล้วนะครับผมเนี่ยผมผมชอบผ้าตัวนี้มันมันทิ้งตัวแล้วมันก็โอเคมันดูมันไม่ประดับประเดอมากนะครับนะครับส่วนการขยับนะครับตัวนี้ก็ขยับได้โอเคขึ้นตรงไหล่รู้สึกว่าจะขยับได้เยอะมากขึ้นนะตรงเนี้ยนี่นี่ไอ้ปกติตรงนี้มันขยับไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะไอ้ตรงส่วนที่เป็นไหล่แต่ตัวนี้รู้สึกว่าขยับได้โอเคเลยนะไหม อ่าแขนอะไรได้แบบแจ๋วอะตัวนี้ผมมองว่าเฮ้ยโอเคเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะเนี่ยครับแล้วก็ส่วนขานี่เห็นไหมนี่แฟบโอ้ยเต็มที่เลยครับเนี่ยเต็มที่เลยฮะเนี่ยทำท่าประหลาดประหลาดแบบนี้ได้เพียบเลยเห็นไหมครับสำหรับตัวนี้มันมันมันดีอ่ะนะมันขยับได้ง่ายขึ้นเพราะมันไม่มีไอ้ส่วนที่เป็นยางนะครับแล้วก็ แล้วก็ในส่วนที่เป็นข้อมุงข้อมือก็ขยับได้สนุกสนานตามเรื่องราวตามมาตรฐานของงานรุ่นนี้เลยเนาะนะครับผมก็ตามมาตรฐานของงานรุ่นนี้เลยนะครับเนี่ยมันก็ขยับได้สนุกสนานส่วนผ้านี้ก็ เสียดายอย่างหนึ่งคือผ้าเขาแน่ถ้ามันมีลวดมาให้เพื่อนๆนะเออมันจะเดือดมากเลยนะเนี่ยนะครับผมเนี่ยมันจะได้ดัดได้ไงนะครับเหมือนผ้าคลุมสปอนเออทั้งนั้นนะคุณเอ้ยบ้าบอกคนละครั้งข้างฝาไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเราสามารถเอามาทำท่าเฟี้ยวๆอะไรแบบนี้ได้เลยเต็มที่มันขยับสนุกนะครับขยับสนุกตัวเนี้ยแจ๋วนะครับเนี่ยผ้าเพิ่มเนี่ยก็แบบเนี้ย แต่ผ้านี้มันดีอย่างหนึ่งนะพอเราเอามาดัดอย่างเงี้ยบางทีมันก็แบบมันมันก็อยู่ได้เหมือนกันนะนี่เนี่ยเห็นปะเห็นปะ เนี่ยมันก็แบบ ลมพัดอะไรเงี้ย <laughs> มันก็ได้ feel ไปอีกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยแจ๋วเลยนะครับเนี่ยในภาพรวมในภาพมันก็โอเคเฮ้ยตัวนี้ผมเชียร์ว่ะสำหรับคนที่แบบว่ากำลังเลใจกับตัวนี้นะผมเชียร์ให้เพื่อนๆจัดมาสำหรับ Vintage Collection ตัว Darth Vader ในเวอร์ชั่นของเอ่อ Kenobi นะครับผม ผมว่าแจ๋วอะตัวนี้สวยผมว่าเป็น Darth Vader หนึ่งตัวที่สวยทำมาได้ detail ดีมากๆนะ นะครับผมนี่ให้สวยสวยเนี่ยเห็นไหมครับเอามาจัดท่าเฟี้ยวๆได้เยอะเลยสำหรับตัวนี้เพื่อนๆนะเล่นสนุกเล่นมันอะตัวนี้ผมว่าเล่นแจ๋วอะโอ้ detail มันดีกว่าที่ผมคิดไว้มากตอนแรกผมก็ไม่คิดมันจะดีขนาดนี้นะเนี่ยนะครับผมก็มองเฉยๆนะกับงาน Vintage Collection ก็เข้าใจนะว่างานฝรั่งมันก็ ขยับมันไม่มันมันต่างกับงานญี่ปุ่นอะนะครับแต่แล้วนี้มันผมว่ามันโอเคอะนะครับแล้วก็สีเสือในการลงทรงลงสีมาดีมากเลยนะ นะครับมันมันมันแจ๋วเลยนะครับแต่อย่างที่บอกแหละครับ Darth Vader เราก็จะมาทำท่าอะไรที่มันแบบเบียวเบียวมากมันก็ไม่ค่อยเข้าท่านะ <laughs> นะครับมันก็ต้องเป็นแนวแนวของเขาอะไรมันก็ท่าแบบเสียดายอย่างหนึ่งมันไม่ให้มือที่แบบ Force อะไอ้ที่มันเป็นมือแบบอย่างเงี้ยมือหงิกๆแบบนี้มาเขาไม่ได้ให้มานะครับมีเพียงแค่มือชี้แล้วก็มีมือกำมานี่แหละนะครับของที่ให้มาก็เยอะจนนับไม่ถ้วนนะครับเพราะว่ามีอยู่สามชิ้นได้นะครับ <laughs> ก็ก็จะมีเป็นส่วนที่เป็น lightsaber นะครับที่มันเก็บเอาไว้อยู่ที่จะเหน็บไว้ตรงเอวตรงเนี้ยเนี่ยเหน็บตรงเอวปุ๊บตรงนี้นะครับแล้วก็มือนะครับมือที่ให้มาก็จะมีมือชี้อย่างที่บอกแล้วก็มือที่เหมือนจะเป็นกำดาบอีกข้างหนึ่งนะครับที่ให้มาก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าให้มาจนแบบว่าเก็บกันไม่ถ้วนเลยนะครับว่าโอ้เยอะจัดเลย <laughs> นะครับผมก็สำหรับตัวนี้เพื่อนๆสวยงามแต่ว่าตัวนี้ต้องมีฐานไดโอว่ะแหมไม่มีฐานไดโอไม่ได้สำหรับครูมวลตัวนี้ มันไม่เฟี้ยวมันต้องมีฐานไดโอเพื่อนๆนี่ เล่นกับฐานไดโอแล้วโคตรมันในตัว Star Wars เอ้ยตัว Darth Vader ตัวนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกครับเพื่อนๆผมไม่ได้เป็นแฟน Star Wars อะไรมากมายนะครับผมเพียงแค่ว่าดูซีรีส์ของเขาบ้างก็ดูหนังเขาบ้างแต่ส่วนตัว Darth Vader แน่นอนเนาะผมค่อนข้างที่จะชอบ character เฮียแกอยู่แล้วนะครับเพราะว่า Darth Vader โหไม่ชอบได้ไงอะ เท่ขนาดนี้นะครับต้องชอบอยู่แล้วสำหรับ Darth Vader นะครับผมก็สำหรับตัวนี้เอามาป้ายยาเพื่อนๆกันเผื่อใครลังเลใจเผื่อใครอยากได้นะครับลองทักพี่วินไปว่ายังมีอยู่ไหมตัวละไม่ถึงแปดร้อย นะครับผมแต่ถ้ารวมส่งแล้วมันก็แปดร้อยนั่นแหละเพราะว่าถ้าคุณไม่ให้รวมส่งแล้วคุณจะเอามายังไงอะ <laughs> ใช่ไหมครับเออพี่วินเขาไม่ได้มีหน้าร้านตามเมกานะนะครับแต่ถ้ามีหน้าร้านผมก็ว่ามันน่าจะแพงกว่านี้นะครับตัวเนี้ยตัวราคาเจ็ดร้อยนิดๆผมว่าเพื่อนๆจัดมาดีกว่านะครับเนี่ยมันสเกลมันเล็กมันวางไว้ตรงไหนก็ได้เพื่อนๆอาจมาทำฐานไดโอน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับมาวางแถวหน้าคงหน้าคอมโอ้ยเฟี้ยวเงาะเชื่อผมดิ work ตัวนี้สวยมากนะครับคุณมวลเชียร์มากๆกับงาน Star Wars Vintage Collection Darth Vader ตัวนี้นะจ้าก็เอามาป้ายยากันนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับโดนคลิปนี้ตกก็ทักไปหาพี่วินได้เลยหรือว่าพี่ร้านพี่ณเดชน์ก็ได้นะร้านพี่ณเดชน์เขาก็ยังคงมีของอยู่เรื่อยๆนะครับก็ลองสอบถามกันดูเนาะตามเพจของ Facebook ของพี่ๆเรานะครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลก็จะมาป้ายยาเพื่อนๆประมาณนี้นะครับเอาของมาอวดประมาณนี้ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ให้ครูมวลนะครับกด Subscribe ให้กับครูมวลด้วยและก็แชร์ให้กับครูมวลด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย